พี่ยัไม่ไหนอ่ะยังมายังอ๋อให้ผมปะคุณมากครับพี่พี่วุ้นอ๋อเอ้ยขอบคุณมากพี่วุ้นเออไม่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 เห็นแค่ตัวตนก็พอแล้วครับผมนะคิดเหมือนกันไงนี่ครับพี่วุ้นให้ผมอ๋อขอบคุณมากพี่วุ้นนี่ครับพี่วุ้นโอ้ขอบคุณมากพี่วุ้นนี่ผมเจอแล้วไอ้ต้อนผมท้ายคนแบกเงินไอ้นี่หมดไงเตดหมดหมด ถ่ายวีดีโอไว้ได้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยออฟี่ก่อนได้ครับผมนี่ครับผมวิถีชีวิตผมทำมาเออเรียบร้อยเลยนี่ฝาดตั้งใจฝาดนะตั้งใจทําได้ครับผมงานยากๆเนี่ยผมทําได้นี่ครับผมท้ายดูก่อนว่าผมทาใช้เวลาหน่อยแต่เราตั้งใจครับผมนี่นี่ครับผมตั้งใจทําสิ่งที่เราตั้งใจนะมันทําได้ครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนี่ thì không thấp